1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพความเป็นไปของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หลังจากทำวัตรสวดมนต์เสร็จนะครับ มาถ่ายภาพที่โรงครัวนี่นะครับ พ่อขาวผู้มาบำเพ็ญตนนะครับ บำเพ็ญประโยชน์ที่วัดบ้านเก่าบ่อก็จะช่วยงานนะครับ หลังจากทำวัตรสวดมนต์เสร็จนะครับ ส่วนแม่ชีแม่ขาวก็ทำความสะอาดเตรียมสถานที่จัดภัตตาหารนะครับนี่เป็นปกติแบบนี้นะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่ออยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ นี่ตื่นมาตั้งแต่ตี 3นู่นนะครับ ผู้ใดรับหน้าที่นะครับ หน้าที่เฉพาะแต่ละแผนก แผนกของใครของมันนะครับ เด้อ วัดบ้านเก่าบ่อนี่ญาติโยมมาจังหันจะได้ประมาณ 10-20% นะครับ ส่วนมากก็ประมาณ 10% นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ ญาติโยมถวายค่าภัตตาหารนะครับ ถวายเงินเป็นค่าภัตตาหารมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับนี่นะครับ ช่วงนี้จะผ้าเยอะเป็นพิเศษนะครับ แม่ขาวแม่ชีโดยเฉพาะพระนะครับ
ไม่เยอะหรอกค่ะ ปกติ
นะครับ ส่วนมากจะมีแต่คนผอมๆนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ประชดหรือเปล่านะครับนี่
เจ้าเนื้อ
โอ้ย เห็นแต่ภาคใต้พุ้น เป็นตาลิโตนว่าซั่นน้ำท่วม
เขาจะมาน้ำท่วม เด้อ จังว่าหนาวเหนียว
โอ้ย น้ำท่วมซื่อๆ ใครได้แบบน้ำไหล ติจักสิไปอยู่จังใดนะ เด้อนะครับ กับผมอาตมาภาพนี่ก็คงจะได้แต่ส่งกำลังใจไปช่วยนะครับ ภาคใต้นี่คงจะไม่หนาวนะครับ แต่ว่าฝนตกนะครับ ตก น้ำท่วมหลัง บางบ้านนี่มิดหลังคานะครับ
มันม่วนดินสไลด์นะ เป็นตาย้าน
โอ้ย โอ้ แต่เฮา แต่ไปตอนภาคเหนือมาหันก็มองได้ดินสไลด์ลงมาเป็นตาย้านว่าซั่นอยู่ แต่ว่ามันแล้วแล้วแล้วล่ะ
ค่ะ มันผ่านแล้ว
มันผ่านแล้ว แต่ห้อยนะครับนี่ พูดสัมปะปีนะครับ สัมปะปีทุกอย่างที่โรงครัวนะครับ แม่ชีกิ๊บนวลแย้มวันนี้ไม่รู้ได้อะไรนะครับนี่ สงสัยแมวมาชิมก่อนนะครับนี่
จะลงอาหารว่างไหมคะ
แมวมาชิมดูก่อนนะ ตรงไหนมีพิษนะครับ ตรวจสอบคุณภาพภัตตาหารก่อน ก่อนจะถึงพระถึงแม่ชีนะครับ
ไม่มีอะไรเลย ผลหมากรากไม้ไม่มีเลยนะคะ
ผลหมากรากไม้ไม่มีเลยนะครับ ก็คงจะได้
เหลือจากแมวนี่แหละ
<laughs> คงจะได้ขนมนะครับ ขนมที่ญาติโยมใส่บาตรมานะครับ ในวันพระวันต่างๆนะครับ
แมวก็สุดยอด
เอามาตรวจเบิ่งก่อน ตัวใดมีพิษก็สิบ่กินนะนะ แมวก็ดื้อคักเนาะ แมวก็ได้เนาะ นะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่มีแต่ละแผนกแผนกนะครับ ที่โรงครัว นี่แผนกผลไม้พระเดชพระคุณหลวงตากับหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ดูแลภัตตาหารนะครับ ตื่นตั้งแต่เช้า
ดูแลแต่ผู้เฒ่า
<laughs> นะครับ ถ้าหนุ่มกว่านี้สามีก็ไม่ยอมให้มานะครับ หนุ่มกว่านี้สามีก็ไม่ยอมให้มา หลังจากฌาปนกิจศพกันเรียบร้อยนะครับ <laughs> ค่อยปล่อยกันเข้ามาวัดนะครับนี่
ก็จะว่า โอ้ โชคดีเหลือเกิน
เข้าใจอยู่นะครับ นะครับ <laughs> โบราณท่านกล่าวไว้นะครับ ปุตตะคีเวนะครับ ภรรยาหัตเถนะครับ ธนปาเทนะครับ ไม่รู้ใครผูกใครกันแน่นะครับ <laughs> ผักกับแม่ชีนี่ไม่รู้ใครอ่อนกว่ากันนะครับนี่ สิเฮ็ดอีหยังนี่หือ นี่หือ
แกงเจ้าค่ะ
แกงโหระพาหรืออีหยังนี่เขาเอิ้นหือนี่ โหระพานะครับ เด้อนะครับ เห็นข่าวน้ำท่วมแล้วสงสารนะครับ ท่วมจริงๆ นะครับ บ้านอยู่ไม่ได้ต้องไปอยู่บนหลังคานะครับ โอ้ เด้อนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างกรรมอะไรมานะครับ ดลบันดาลให้ไปอยู่ตรงน้ำท่วมนะครับ ต้องมาอยู่อีสานนะครับ <laughs> ต้องมาอยู่อีสานนะครับนี่ เมื่อก่อนกับผมอาตมาภาพสมัยนู้นนะครับ ก่อนบวชนู่นนะครับ น้ำท่วมนะครับ พายเรือไปเอาไก่นะครับ ไก่นี่อยู่ตามต้นไม้นะครับ <laughs> พ่อขาวหนึ่งเดียวนะครับ นะครับ ประสบการณ์แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ น้ำท่วมอย่าได้เจอเลยนะครับ <laughs> แต่อำนาจเจริญนี่หาที่น้ำท่วมไม่มีนะครับ สูง ถ้าท่วมอำนาจเจริญนี่ประเทศไทยไม่เหลือสักที่นะครับ เพราะว่าเป็นที่สูงนะครับ วันนี้จะทำอะไรเนาะนี่เนาะ
ผัดวุ้นเส้นค่ะ
ผัดวุ้นเส้นนะครับเนี่ย มื้อใดคือทอดไข่ฮือ มื้อวานหรือมื้อใดคือทอดไข่ฮือมาถ่ายฮือ
วานนี่ทอดกินอยู่ค่ะ แต่ว่า
เฮ็ดเป็นเส้นเนี่ยเนาะ มื้อใด มื้อก่อนบ่ฮือ
มื้อก่อน มื้อก่อนนี่ทอดใส่ผัดเส้น
ทอดไข่ผัดเส้นนะครับ อร่อยเหลือเกินนะครับ มีน้อยๆ นะครับ พอได้แย่งกันนะครับ <laughs>
ทอดเสริมก็ของแถม
เมื่อวานนี้ทอดเสริมนะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ละเมนูแต่ละเมนูนะครับ พออยู่พอฉันได้ พอยังอัตภาพให้เป็นไปนะครับ
พอให้คึดฮอด
<laughs> แย่งกันคนละช้อนสองช้อนนะครับ ไม่ให้มากเกินไป <laughs> เด้อนะครับ ภัตตาหารเสริมที่โรงครัวนะครับ ส่วนญาติโยมที่มาจังหันจะได้ประมาณ 10-20% นะครับ วันพระวันโยมเยอะจริงๆ นะครับ ก็จะได้ 20% นอกนั้นก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับนี่ วันนี้จะได้มีเส้นมีสายอีกแล้วนะครับนี่ นะครับ ยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับ ผู้ใดจะมาช่วยงานครัวนะครับ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดอัตรานะครับ
ตะไคร้อยู่วัดสิเบิดแล้ว
ตะไคร้สิเบิด ผู้ใดมีตะไคร้นะครับนี่ แก่อ่อนไม่เกี่ยวนะครับ
เอามาเบิดเหง้ามาสอง
โซนมาเบิดเหง้าโลดติ มาให้แม่ชีแม่ขาวปรุงเป็นกับข้าวถวายพระนะครับ โอ้ย นะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนมีบ้างนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงญาติโยมนะครับนี่